ไปต่อข้อสองแม่ อ่ะ ดูค่ะ หนึ่งหาประธาน เด็กๆคะประธานคือ science อะไร scientist แปลว่านักวิทยาศาสตร์ เด็กสังเกตลูกเติม s แสดงว่าเป็นพหูอะไร พหูพจน์ นักวิทยาศาสตร์ at the seminar พูดตามลูก seminar seminar สัมมนา เออ แปลว่าสัมมนา seminar seminar สัมมนา seminar seminar สัมมนาเธอนักวิทยาศาสตร์เนี่ย มาที่งานสัมมนา in ตามด้วยเมือง เมืองชื่อว่าบัลติมอร์อ่ะ ประธานได้แล้วนะ at คือส่วนขยาย in คือส่วนขยาย ที่รัก เราหาประธานหลักได้แล้ว ต่อไปต้องหากริยาอะไร กริยาแท้ discussion อู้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 ลงท้ายด้วย tion นั้นเป็นคำอะไร คำนามแสดงว่าข้อ B ถูกหรือผิด ผิด ตอบไปเลยตอบข้อ B get ยัง นี่แหละเด็กพอเราได้สูตรอะแล้วเราไปทำบ่อยๆนะ เราจะเก่งขึ้น สมมุติเราไม่รู้ว่าอันนี้แปลว่าอะไร แต่เรารู้ว่า tion มันเป็นคำนาม ซึ่งมันผิดถูกปะเราต้องหากริยา เด็กๆลองเดาซิตัดอะไรออก ตัด tion ออกถูกไหมเหลือแต่คำว่า dis อะไรลูก discuss ค่ะ discuss แปลว่าถกอะไรลูก ถกเถียงค่ะ เห็นไหมเด็กๆมันไม่ได้ยากเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีการสัมมนาในเมืองบัลติมอร์ มีการถกเถียง many interesting อะไรลูก interesting เป็น adjective แปลว่าน่าสนอะไร น่าสนใจ เขาได้ถกเถียงเกี่ยวกับวิชาที่น่าสนใจ in the field field ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าทุ่งนา แต่แปลว่าสาอะไรลูกสาอะไร สาขาของ biology หรือ biology get ยังแสดงว่าหนึ่งหาประธานสองหากริยาแท้ต่อไปข้อที่สามค่ะคนเก่ง ทันไหมลูก ใครทันแกล้งๆยกมือสิลูก อ่า ใครยกขอให้มีแฟนตัวสูง สองร้อย เมตรลูก เลิศนะคะ ชอบมาหาลูกตอนดึกๆ